สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์กันค่ะ ในเรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนัก ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหก เด็กๆจะได้บวกและลบเกี่ยวกับน้ำหนัก เป็นกิโลกรัมและกรัม หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อสอง เขียนแสดงวิธีหาคำตอบ เด็กๆสังเกตตรงนี้ก่อนค่ะ กกจุด คืออักษรย่อของกิโลกรัม กจุด คืออักษรย่อของกรัมนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันค่ะ ข้อหนึ่ง ห้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม รวมกับ สอง กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม เท่ากับเท่าไร วิธีทำค่ะ มีหน่วยกิโลกรัมและกรัม พร้อมกับตัวเลขกำกับไว้หมดแล้วนะคะ ให้เด็กๆหาคำตอบได้เลย โดยเริ่มจากหน่วยกรัมค่ะ เราจะบวกไปทีละหลักก็ได้ หรือจะนำห้าร้อยบวกอีกห้าร้อย แล้วก็ตอบได้เลยค่ะ ก็คือ หนึ่งพัน กรัม หน่วยกิโลกรัมค่ะ ห้าบวกด้วยสองได้ เจ็ด อาจจะเห็นว่าหน่วยกรัมได้มา หนึ่งพัน กรัมค่ะ แต่ หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เราจึงต้องนำ หนึ่ง กิโลกรัมนี้ไปบวกให้กับ เจ็ด กิโลกรัมค่ะ หนึ่งพัน กรัมตัวนี้ก็เลยไม่เหลือค่ะ อ่ะ เหลือแค่ศูนย์ค่ะ ไม่เหลือเลยนะคะ แล้ว เจ็ด เนี่ย บวกมาอีก หนึ่ง จึงกลายเป็น แปด ค่ะ เจ็ด กิโลกรัม หนึ่งพัน กรัม หรือ แปด กิโลกรัมนะคะ คำตอบจึงเป็น แปด กิโลกรัม หน่วยกรัม เราไม่จำเป็นต้องใส่ค่ะ ข้อสอง หก กิโลกรัม สองร้อย กรัม มากกว่า สาม กิโลกรัม สี่ร้อย กรัม อยู่เท่าไร มากกว่าเป็นการเปรียบเทียบ จึงเป็นการลบนะคะ วิธีทำ เรามาสังเกตหน่วยกรัมค่ะ สองร้อย กรัม น้อยกว่า สี่ร้อย กรัม ใช่ไหมคะ ดังนั้นลบกันไม่ได้ค่ะ จึงต้องทำการกระจายมาจากหน่วยกิโลกรัมค่ะ กระจายหรือหลายๆคนเข้าใจว่าคือการยืมนั่นเองค่ะ มีอยู่ สองร้อย ค่ะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หก กิโลกรัมเนี่ยค่ะ ให้หน่วยกรัมมา หนึ่งพัน กรัม นะคะ จึงกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะ ได้ หนึ่งพันสองร้อย กรัม หน่วยกิโลกรัมมี หก ให้ไป หนึ่ง จึงเหลือ ห้า ค่ะ ทีนี้เราลบกันได้ค่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ สิบสอง ลบด้วยสี่ค่ะ เอาสี่ไว้ในใจนับไปถึง สิบสอง สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้แปดนะคะ จึงเป็น แปดร้อย กรัม ห้า ลบด้วยสาม เหลือเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ เหลือสอง ดังนั้นคำตอบจึงเป็น สอง กิโลกรัม แปดร้อย กรัม ข้อสาม เจ็ด กิโลกรัม สามร้อย กรัม รวมกับ แปด กิโลกรัม เจ็ดร้อย กรัม เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำหน่วยกรัมบวกกันค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สามบวกด้วยเจ็ดค่ะ ได้สิบ กลายเป็น หนึ่งพัน ค่ะ หน่วยกิโลกรัม เจ็ดบวกด้วยแปด เอาแปดไว้ในใจ นับไปอีกเจ็ดครั้ง แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้ สิบห้า นะคะ อ่ะ เด็กๆสังเกตไหมเอ่ยว่าได้ หนึ่งพัน กรัมอีกแล้วค่ะ อ่ะ เราจะต้องทำยังไงกับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม จะต้องนำ หนึ่ง กิโลกรัมนี้ไปบวกให้กับ สิบห้า กิโลกรัมค่ะ ให้ไปหมดเลยนะคะ อ่ะ ตัวเองก็เลยไม่เหลือเลยค่ะ จึงเป็น ศูนย์ กรัม หน่วยกิโลกรัมค่ะ มีอยู่ สิบห้า ได้มาอีก หนึ่ง กิโลกรัม สิบห้า บวก หนึ่ง จึงเป็น สิบหก ค่ะ สิบห้า กิโลกรัม หนึ่งพัน กรัม หรือ สิบหก กิโลกรัมค่ะ คำตอบก็คือ สิบหก กิโลกรัม ข้อสี่ สี่ กิโลกรัม หกร้อยห้าสิบ กรัม น้อยกว่า แปด กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม อยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าเป็นการเปรียบเทียบค่ะ หาความต่างจึงเป็นวิธีการลบนะคะ แต่การลบตัวที่จะเป็นตัวตั้งนะคะ จะต้องมีค่ามากนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่า แปด กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม มากกว่า สี่ กิโลกรัม หกร้อย กรัม แปด กิโลกรัมจึงเป็นตัวตั้งค่ะ ทีนี้มาดูการลบในหน่วยกรัม มี ห้าร้อย กรัม ลบด้วย หกร้อยห้าสิบ ห้าร้อย เป็นยังไงคะ น้อยกว่า ลบไม่ได้ค่ะ จึงต้องไปกระจายมาจาก แปด ค่ะ ก็คือการยืมนั่นเอง มีอยู่ แปด ให้ไป หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ได้มา หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน บวก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หน่วยกิโลกรัมค่ะ มี แปด ให้ไปแล้ว หนึ่ง กิโลกรัม จึงเหลือ เจ็ด กิโลกรัม ทีนี้เราลบกันได้แล้วค่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ค่ะ ไปยืมมาจาก ห้า นะคะ จึงกลายเป็น สิบ สิบลบห้าก็เหลือ ห้า ค่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือ สิบสี่ นะคะ หก นับไปถึง สิบสี่ ค่ะ หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้ แปด ค่ะ จึงเป็น แปดร้อยห้าสิบ กรัม หน่วยกิโลกรัมค่ะ เจ็ด ลบด้วย สี่ ค่ะ เจ็ด ลบ สี่ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ สาม ค่ะ คำตอบก็คือ สาม กิโลกรัม แปดร้อยห้าสิบ กรัม ข้อ ห้า เก้า กิโลกรัม สองร้อย กรัม รวมกับ หก กิโลกรัม แปดร้อย กรัม เท่ากับเท่าไหร่ รวมเป็นวิธีการบวกนะคะ อ่ะ ข้อนี้นะคะ อ่ะ การแสดงวิธีทำจะกำหนดกิโลกรัมและกรัมไว้ให้แล้วนะคะ ให้เราเขียนจำนวนแสดงน้ำหนักให้ตรงกับหน่วยนั้นค่ะ เก้า กิโลกรัม สองร้อย กรัม บวกกับ หก กิโลกรัม แปดร้อย กรัม ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกแปด ได้สิบค่ะ จึงเป็น หนึ่งพัน กรัม เก้าบวกหก เอาเก้าไว้ในใจ นับไปอีกหกครั้ง ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สิบห้า ค่ะ อ่ะ จะเห็นว่าเด็กๆสังเกตว่า หน่วยกรัมได้ หนึ่งพัน กรัมค่ะ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม จึงนำ หนึ่ง กิโลกรัม ไปบวกกับ สิบห้า ค่ะ หนึ่งพัน กรัมตรงนี้ก็เลยเหลือ ศูนย์ ค่ะ ส่วนหน่วยกิโลกรัมมีอยู่แล้ว สิบห้า ได้มาอีก หนึ่ง จึงกลายเป็น สิบหก ค่ะ สิบห้า กิโลกรัม หนึ่งพัน กรัม หรือ สิบหก กิโลกรัม คำตอบนะคะ ก็คือ สิบหก กิโลกรัม ข้อ หก สิบ กิโลกรัม หนึ่งร้อย กรัม มากกว่า เจ็ด กิโลกรัม สี่ร้อย กรัม อยู่เท่าไหร่ มากกว่า เป็นบวกหรือลบคะ มากกว่าเป็นการเปรียบเทียบ จึงเป็นการลบค่ะ การลบนะคะ จำนวนที่จะนำมาทำเป็นตัวตั้ง ต้องเป็นจำนวนที่มีน้ำหนักมากกว่าค่ะ สิบ กิโลกรัม มากกว่า เจ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบ กิโลกรัมจึงเป็นตัวตั้งค่ะ เขียนจำนวนให้ตรงกับหน่วยน้ำหนักนะคะ สิบ กิโลกรัม หนึ่งร้อย กรัม ลบด้วย เจ็ด กิโลกรัม สี่ร้อย กรัม มีหนึ่งร้อยกรัม ลบสี่ร้อยได้ไหมเอ่ย ถ้าลบไม่ได้ต้องทำยังไงคะ ใครตอบคุณครูได้บ้าง ต้องไปกระจายหรือยืมนะคะ อ่ะ มีอยู่สิบกิโลกรัม ให้ไปหนึ่งกิโลกรัม ให้มาหนึ่งกิโลกรัมก็คือ หนึ่งพัน กรัมค่ะ หนึ่งพัน บวกด้วยหนึ่งร้อย จึงเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่ะ สิบกิโลกรัม ให้ไปแล้วหนึ่ง จึงเหลือ เก้า กิโลกรัม ลบกันได้แล้วค่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ สิบเอ็ด ลบด้วยสี่ค่ะ เอาสี่ไว้ในใจนะไปถึง สิบเอ็ด สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้เจ็ดครั้งค่ะ จึงเป็น เจ็ดร้อย กรัม หน่วยกิโลกรัม เก้า ลบด้วยเจ็ดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้สองค่ะ คำตอบจึงเป็น สอง กิโลกรัม เจ็ดร้อย กรัม ข้อเจ็ด แปด กิโลกรัม ห้าสิบ กรัม รวมกับ สิบแปด กิโลกรัม เก้าร้อยห้าสิบ กรัม เท่ากับเท่าไหร่ รวมเป็นวิธีการบวกนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้ตรงกับหน่วยน้ำหนักค่ะ แปด กิโลกรัม ห้าสิบ กรัม บวกด้วย สิบแปด กิโลกรัม เก้าร้อยห้าสิบ กรัม ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าบวกห้าได้ สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ เก้าบวกหนึ่งได้ สิบ จึงกลายเป็น หนึ่งพัน กรัมค่ะ หน่วยกิโลกรัม แปด บวกด้วย สิบแปด ค่ะ เอา สิบแปด ไว้ในใจ บวกไปอีก แปด ครั้งค่ะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ผลบวกก็คือ ยี่สิบหก ค่ะ แต่เด็กๆสังเกตนะคะว่า หนึ่งพัน กรัมค่ะ ได้ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัม เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้นเราจึงต้องนำ หนึ่งพัน กรัมนี้ไปให้กับกิโลกรัมค่ะ หนึ่งพัน กรัมให้ไปหมดเลย ตัวเองไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เป็นศูนย์ ยี่สิบหก กิโลกรัม ได้มาอีก หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ บวกเข้าไปอีก หนึ่ง กิโลกรัม จึงกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมค่ะ คำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ข้อ แปด หนึ่ง กิโลกรัม ห้าร้อยห้าสิบ กรัม น้อยกว่า ห้า กิโลกรัม อยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าเป็นการเปรียบเทียบค่ะ หาค่าความต่างจึงเป็นวิธีการลบนะคะ แล้วการลบต้องนำจำนวนที่มีน้ำหนักมากกว่า มาเป็นตัวตั้งค่ะ หนึ่งกับห้า จำนวนใดมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ ห้า มากกว่า ห้า จึงเป็นตัวตั้งค่ะ เขียนแสดงจำนวนให้ตรงกับหน่วยน้ำหนักค่ะ ห้า กิโลกรัม ไม่มีหน่วยกรัมค่ะ ให้เราใส่เลขศูนย์ไว้ ลบด้วย หนึ่ง กิโลกรัม ห้าร้อยห้าสิบ กรัม ศูนย์ ลบห้าร้อยห้าสิบ ได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ต้องไปกระจายหรือยืมจากหน่วยกิโลกรัมค่ะ ยืมอ่ากระจายมาเท่าไหร่คะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ได้มา หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพัน บวกศูนย์ จึงเป็น หนึ่งพัน นะคะ ห้า กิโลกรัม ให้ไปแล้ว หนึ่ง กิโล ก็เหลือ สี่ กิโลกรัมค่ะ ลบกันได้แล้วนะคะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ไปขอยืมมาค่ะ กลายเป็น สิบ ค่ะ สิบ ลบด้วยห้า ก็เหลือ ห้า ตรงนี้ก็เหลือ เก้า ใช่ไหมคะ เก้า ลบด้วยห้า ได้ สี่ ค่ะ จึงเป็น สี่ร้อยห้าสิบ สี่ ลบด้วยหนึ่ง เหลือ สาม ค่ะ คำตอบก็คือ สาม กิโลกรัม สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ข้อ สาม ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อนี้มีอยู่ สอง ข้อย่อยค่ะ คุณครูให้เด็กๆฝึกทำด้วยตัวเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าให้นำน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกหรือลบกันค่ะ แต่คุณครูแนะนำสำหรับข้อ สอง ค่ะ น้อยกว่าเป็นการหาความต่างนะคะ เด็กๆสามารถนำมาทำเป็นแนวตั้งได้ค่ะ จะได้ง่ายกว่านะคะ สิบสอง กิโลกรัม มากกว่าจึงเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วย สี่ กิโลกรัม เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาเขียนเติมลงไปค่ะ คุณครูหวังว่าคงจะสามารถทำได้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ